วิธีดูว่าเราเกิดมาแล้วกี่วัน โดยใช้แอป Google ในโทรศัพท์มือถือทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick แล้วก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับ วันนี้นะครับหลายๆคนคงจะเคยเห็นว่าอาจจะมีเพื่อนๆเรานะครับ แชร์มานะหน้า Facebook บ้างในกลุ่ม ไลน์ อะไรบ้างนะครับว่านี่ฉันเกิดมาแล้วหมื่นวันเกิดมาแล้ว หกพัน วัน เจ็ดพัน วันอ่ะนะครับมันขึ้นประมาณแบบนี้นะครับเราก็สามารถดูได้นะครับว่าเราเนี่ยเกิดมาแล้วกี่วันนะครับ อันจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่ได้แค่นับแค่วันเกิดนะ อาจจะนับวันย้อนหลังอะว่ามากี่วันแล้วนะครับ อย่างเช่นอ่ะอันนี้นะครับเราสามารถพิมพ์ไปที่ Google นะครับอ่ะเปิด Google มาก่อนเลยนะครับ วิธีการนะครับก็ใช้ Google ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะพิมพ์เข้าไป เราพิมพ์คำว่า day D A Y day นะครับ แล้วก็ต่อด้วยคำว่า since นะครับ S I N C E นะครับ บางทีมันก็จะขึ้นมาเนี่ยแหละนะ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นวันปัจจุบันนะครับ แล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ เดือน อ่า เดือนนี่ก็เป็นเดือนที่เราเกิดนั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่วันที่ที่เราเกิดไป อ่า อย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่าง เอาเป็น ยี่สิบ แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่ปีไป อ่า หนึ่ง นี่นะครับ เราก็กดค้นหา เป็นไง มันก็จะขึ้นแล้ว เราเกิดมาแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม วัน เห็นไหม เป็นแบบนี้นะครับ ก็มันก็ไม่ได้ใช้แค่วันเกิดอ่ะ มันก็คือนับตั้งแต่ปี ปีคศนั้น วันที่นั้น เดือนนั้น จนถึงวันปัจจุบันเนี้ย มันผ่านมาแล้วกี่วันนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ อย่างเช่น สมมุติเราต้องการดูเมื่อ หนึ่ง หนึ่งร้อยวันย้อนหลังนะครับ เออ หรือว่าอยากรู้ว่าวันย้อนหลังนะครับ วันนั้นวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้มันผ่านมากี่วันแล้วอะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ Google ในการค้นหาแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค พอเข้าใจไหมนะครับ ก็คือใส่วันเดือนปีเกิดของเราเข้าไป มันจะบอกว่าตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ผ่านมากี่วันแล้วประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ง่ายๆใน Google นะครับ ได้ผลยังไงแล้วแชร์มาแบ่งกันดูได้นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะถ้าชื่นชอบทริคและก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TWD creater ด้วยนะครับ วันนี้ลาไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ